ToyotaEstima2025 กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ล้ำสมัยและหรูหรายิ่งกว่าที่เคย รถครอบครัวระดับพรีเมียมที่คนไทยหลายคนรอคอย ด้วยดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล Estima ใหม่คันนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างแท้จริง ภายนอกของ Toyota Estima 2025 มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดไฟหน้าเลดแบบเรียวทันสมัยเส้นสายตัวถังดูแข็งแรงและมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราและทรงพลัง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ด้านท้ายถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้นพร้อมไฟท้ายแบบเลดเต็มรูปแบบการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ Estima 2025 ดูมีความพรีเมียมและลงตัวในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Estima ใหม่ถูกออกแบบให้หรูหราและกว้างขวาง เบาะนั่ง 7 ที่นั่งที่สามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความสบายในการเดินทางระยะไกล วัสดุภายในเลือกใช้หนังคุณภาพสูง ตกแต่งด้วยโทนสีเข้มให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรู ระบบไฟภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงที่คมชัดและเต็มอารมณ์การฟังเพลง ระบบปรับอากาศแบบ 3 โซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Estima 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยและกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและเซ็นเซอร์รอบคันก็ถูกติดตั้งมาให้ครบ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด ด้านเครื่องยนต์ Toyota Estima 2025 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ที่ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ขนาด 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 215 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ ECVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและต่อเนื่อง การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วและเงียบในขณะขับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าแบบ E4 ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและเสถียรภาพในการขับขี่โดยเฉพาะในสภาพถนนเปียกหรือโค้งชัน ช่วงล่างปรับใหม่ให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคง ให้ความรู้สึกหรูหราแบบรถยุโรป และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อปรับสมรรถนะให้เข้ากับสไตล์ของผู้ขับ ภายใต้การพัฒนาใหม่ทั้งหมด Estima 2025 ยังเน้นความเงียบภายในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้ฉนวนกันเสียงรอบคันกระจกตัดเสียงรบกวน และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสียงรบกวน Active Noise Control ที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูง ด้านความสะดวกสบายโตโยต้าได้เพิ่มเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบประตูบานเลื่อนไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสองข้าง ระบบเปิดฝากระโปรงหลังแบบ Kick Sensor และช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน รวมถึงช่อง USB ครบทุกแถวเบาะแถวที่ 2 แบบ VIP ปรับเอนได้เต็มที่พร้อมที่วางเท้าและพนักพิงศีรษะขนาดใหญ่ เพิ่มความหรูหราในการเดินทางระยะไกล และยังมีหลังคามูนรูฟแบบพาโนรามาที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติได้กว้างเป็นพิเศษ เมื่อพูดถึงราคาคาดการณ์ Toyota Estima 2025 จะอยู่ในช่วงประมาณ 2.3 ถึง 2.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ เทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่ได้จากรถระดับนี้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัวพรีเมียมที่มีทั้งความสวย ความหรูและเทคโนโลยีครบถ้วน Toyota Estima 2025 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดทั้งในด้านการใช้งานจริงความปลอดภัยและความคุ้มค่า หากคุณต้องการรถที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวระยะไกล รุ่นนี้ไม่ควรมองข้ามปิดท้ายสำหรับใครที่อยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งสเปคฟีเจอร์และการทดสอบขับจริงอย่าลืมกดติดตามช่อง AhsanGarage เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆที่อัปเดตตลอดทุกสัปดาห์เพราะเราจะนำเสนอข้อมูลจริงจากการใช้งานจริงให้คุณได้รู้ก่อนใคร ทั้งรถใหม่ปี 2025 และ 2026 ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทย